เมื่อถามถึงเรื่องช้างป่ากับคนที่ขอบป่าอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวง เราจะได้รับคำตอบในแนวทางที่ว่า
มันก็นานแล้วนะที่มาเข้ามาตรงนี้แต่ส่วนมากจะเป็นรอบๆขอบๆตามป่ายางซะมากกว่า
โอ้กลัวเดี๋ยวผมเจอคนผมยัง วิ่งโหลดกระโดดหนีเจอแค่นี้แค่นี้ ตามทางอ่ะ
เขาดุไหมครับ
เขาไม่ดูดิถ้าดูผมตายแล้ว
โอ้ย
ช้างไม่ได้ว่ามีอยู่แค่บนเขาลูกนี้นะ นู่นอยู่เขาน้อยก็มีอยู่ตามนี้มีเดินมาอบตนี่ก็มีช้างมันจะลงประจำอ่ะ
ก็กลัวค่ะกลัวอยากจะให้ทำที่ช้างอยู่อะค่ะกั้นเขตแนวแดนอะไรอย่างเงี้ยไม่ให้มายุ่งกับชาวบ้าน
สมัยก่อน ตีเคาะอะไรมันหนีนะส่งไฟก็หนีนะเดี๋ยวนี้เคาะมาหาเลยแหละมันแก้ยากอ่ะ
เจ้าที่ก็เคยมาดูนะแต่มามันก็ไม่หมดหรอก
เขาก็ได้แค่ไล่
พอเจ้าที่ไปเดี๋ยวมันก็มา
มีคนไปเรียกว่า ลูกรถล้ม แต่ว่ามีรอยช้างเต็มเลย
พระหนึ่งลูกแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งเล่าประสบการณ์ระทึกขวัญกับเหตุการณ์ขับรถจักรยานยนต์ชนช้างในค่ำคืนหนึ่ง
พระก็ทำงานขับรถนี่ว่ามัน เที่ยงคืนกว่าแล้ว คือไม่เห็นน่ะเหมือนเขาเดินขึ้นมาแล้วเหมือนเขาเดินซ้อนกันขึ้นมาก็คือประชนก็แค่นั้นแล้วคือภาพพระก็ตัดไปเลย ถามว่าโกรธไหมก็ทีแรกก็มีเหมือนกันแต่ตัวนี้ก็คือก็ไม่นี่แล้ว ก็เวลาทุกวันนี้ที่พระทำวัดเช้าเย็นพระก็แผ่เมตตาเขาด้วยก็ถึงช้างตัวนั้นว่าที่พระได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปชน ก็ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่พระทำในวันนี้ด้วยก็ ขอให้เราเลิกแล้วต่อกันแบบไม่ติดโทษโกรธกันนะครับ
อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงเป็นป่าที่เคยมีพื้นที่ป่าต่อเนื่องกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือในทางตอนเหนือ เช่นเดียวกับพื้นที่อนุรักษ์อื่นๆในกลุ่มป่าตะวันออกที่เคยเป็นป่าใหญ่ต่อเนื่องกัน เป็นแหล่งช้างป่าที่อยู่อาศัยมาช้านาน เมื่อที่ราบกว้างใหญ่รอบเทือกเขาสูงถูกเปลี่ยนสภาพเป็นไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังไร่สับปะรดสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันทั้งหมดล้วนทำให้ช้างป่าถูกบีบให้หากินอยู่ในพื้นที่ป่าเล็กลง พรชัยวรรณสรุตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงเล่าให้เราฟังว่า
ปัจจุบันเนี่ยอุทยานเนี่ยจะมีรอยเชื่อม ระหว่างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนด้วยทางด้านบนนะครับช้างก็จะเดินผ่านไปผ่านมาตรงนี้แล้วส่วนใหญ่ที่มีปัญหาหนักก็จะอยู่ทางด้านศิลมันนะครับ
ในช่วงฤดูแล้งยาวนานหลายปีที่ผ่านมาช้างป่าค่อยๆเรียนรู้ว่าอ่างเก็บน้ำเพื่อการเกษตรของมนุษย์รอบๆป่ามีน้ำอุดมสมบูรณ์พอที่พวกมันจะมีชีวิตใหม่ใกล้แหล่งอาหารและแหล่งน้ำที่หากินง่ายกว่าในป่า มิหนำซ้ำไร่มันสำปะหลังและสวนยางกำลังเปลี่ยนเป็นสวนผลไม้รสหวานอร่อยที่เกษตรกรปรับเปลี่ยนตามทรัพยากรน้ำในอ่างเก็บน้ำที่เพิ่มมากขึ้น
ผู้ใหญ่ต้อนมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
กี่ปีพี่ไก่
5-6 ปีประมาณ5 ปี6 ปี
5 ปีได้แล้ว
ปัญหาระหว่างช้างกับเกษตรกรและชุมชนที่ขยายตัวทับบ้านของช้างแต่เดิมทำให้พวกมันต้องหนีร่นไปอยู่ในป่าที่เล็กลงกว่าเดิมนับ10เท่าตัว วันนี้ช้างจึงออกหากินน้ำกินอาหารที่มนุษย์สร้างไว้ให้อย่างอุดมสมบูรณ์ บางฝูงก็อยู่อาศัยออกลูกเพิ่มประชากรกันนอกป่าและไม่สามารถกลับไปหากินในป่าได้อีก แม้บางฝูงยังกลับเข้าป่าแต่มีแนวโน้มที่พวกมันจะอยู่กับพื้นที่เกษตรกรรมและอ่างเก็บน้ำรอบป่ายาวนานขึ้นเรื่อยๆ แต่อุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์สูงอย่างพี่ไก่ในการเฝ้าระวังช้างเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้าน
ครับส่วนใหญ่จากที่ผมปฏิบัติมา7 ปีนะครับก็ส่วนใหญ่เป็นการพูดคุยกับใช้ไฟฉายเราไม่ได้ใช้ลูกบอล นะครับเราไม่ใช้ปืน แรงๆเลยก็คือเมื่อปลายปีที่แล้วตรงหมู่9บ้านนาห่างจากนี่ไปประมาณ5 กิโลเมตรสรุปว่าเราไปดันประมาณสัก 5:30 ตอนเย็นนะครับเข้าไปดันอยู่6 คน ก็ช้างก็ออกจากสวนยางพารามาแต่จังหวะที่เขาไปตกใจ ขึ้นไปตกใจอะไรหรือเปล่าเขาวิ่งกลับมาชาร์จผมผมเนี่ยกระโดดลงไปเพื่อข้ามร่องน้ำแล้วผมล้ม ช้างก็เลยมาเตะขาผมผมหงายท้องเท้าช้างอ่ะตีนช้างเนี่ยอยู่ที่ตีนผมอีกตีนหนึ่งอยู่บนหัวผม ผมคิดในใจตายก็ต้องตายและขามันล้มไปแล้วผิดรูปผมต้องเอามือกระเถิบตัวไปต้นยางแล้วสาวต้นยางขึ้นมายืนบัง แล้วก็ไปดูว่าช้างเนี่ยไปเป้าหมายไหนเขาก็ไปไล่เป้าหมาย2เป้าหมาย3ถ้าเป้าหมายเดียวผมเรียบร้อยไปแล้ว
การแก้ปัญหาวันต่อวันคืนต่อคืนของเจ้าหน้าที่อย่างพี่ไก่ฟังดูแล้วคงไม่สามารถผลักดันช้างให้เข้าป่าได้ตลอดไป และปัญหาเรื่องนี้ก็ดูจะไม่มีความหวังในการแก้ไขหากยังมีการทำงานอยู่เพียงเท่านี้
แปลงหญ้าที่เกิดขึ้นมานี่ก็มาจากการศึกษาวิจัยของทางศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมอุทยานแห่งชาตินะครับก็ศึกษากันว่า ระหว่างเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนทางด้านเหนือที่เชื่อมต่อด้านล่างเป็นอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงเนี่ย สมควรจะมี แนวเชื่อมระหว่างอุทยานกับเขตรักษาพันธุ์เพื่อ เป็นเส้นทางเดินของสัตว์ป่าและช้างป่าแบบไหนนะครับ เนื่องจากบางส่วนเนี่ยมันผืนป่ามันตัดขาดออกจากกัน เนื่องจากมีถนน ในปี 61 นะครับ เราก็ได้ดำเนินการ ปรับปรุงพื้นที่แล้วก็นำหญ้าบางชนิดมาลงนะครับ เพื่อเป็นแปลงทดลอง ด้วย แล้วก็หวังผลว่าให้สัตว์ป่าและช้างป่าลงมาใช้ประโยชน์ด้วย แล้วก็จากผลการศึกษาเนี่ย ก็ปรากฏว่าช้างก็ได้มาใช้ประโยชน์นะครับ
แม้แนวคิดการเสริมอาหารให้ช้างป่าจะเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ผู้รับผิดชอบการวางแนวทางและผลักดันโครงการนี้ก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้บังเกิดผลเพื่อลดปัญหาที่ยืดเยื้อมานานให้ได้ ซึ่งโครงการนี้อยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานวิจัยของกรมอุทยานแห่งชาติที่มีชื่อว่าศูนย์วิจัยและพัฒนานวัตกรรมอุทยานแห่งชาติจังหวัดเพชรบุรี ศูนย์แห่งนี้มีพื้นที่ทำงานครอบคลุมทั่วทั้งภาคกลางซึ่งเป็นงานที่ต้องอาศัยข้อมูลวิชาการเพื่อการจัดการพื้นที่
แปลงหญ้าสำหรับให้ช้างครับ คาดคะเนเรื่องฝน ก็คือถ้าเราหว่านลงไปแล้วฝนไม่ตกเนี่ย มันก็จะสูญเปล่า ถ้าเราหว่านแล้วไม่มีฝนมาเป็นตัวกระตุ้นให้เขางอกเมล็ดเนี่ยเดี๋ยวมดก็ขนไปกินหมด
คืนนั้นหัวหน้าธรรมนูญคาดการถูกต้องแปลงหญ้าชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝน เช้ารุ่งขึ้นทีมนักวิจัยกระจายการทำงานทั้งการสำรวจร่องรอยช้างป่าที่มาใช้พื้นที่ การตรวจสอบกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่า
อันนี้ก็คือกล้องดักถ่ายภาพสัตว์ป่านะครับของ ศูนย์วิจัย อันนี้เราติดไว้ประมาณ 12 ตัวนะครับ ช้างที่เราได้จากกล้องดักถ่ายเมื่อคืนนะครับ เราก็จะตามเดินตามรอยมาดูว่าเขามาใช้ประโยชน์อะไรในแปลงหญ้ามั่ง
การตรวจวัดความเค็มของโป่งเทียม และการปลูกพืชอาหารช้าง
ในส่วนที่เราปลูกเหรอคะนี่มันจะมีหวายมะไฟป่า มีมะขามป้อม มะตูมกระเพาะปอยเก้งแล้วต้นกระดอเย็น แล้วก็มีกล้วยป่าค่ะ
หัวหน้าธรรมนูญอธิบายให้เราฟังถึงความคาดหวังจากการทุ่มเททำงานหนักของทีมงานว่า
ก็ในส่วนของพื้นที่เวลาเราต้องการ ความร่วมมือร่วมใจเนี่ยเราจะมาช่วยกันทั้งเรื่องจิตอาสาอุทยานทีมงานศูนย์วิจัย เพราะว่าการปลูกหญ้าเนี่ยมันต้องอาศัยช่วงเวลาของฤดูกาลถ้าฝนไม่ตกผมจะไม่หว่านหญ้าแต่ถ้าเกิดเห็นว่าฝนจะตกเราต้องรีบหว่าน
งานที่ต้องใช้ทีมงานหลายคนคือการตีแปลงเพื่อปลูกหญ้า เพื่อให้สามารถเก็บข้อมูลการเจริญเติบโตและการใช้ประโยชน์ของสัตว์ป่าได้ตามหลักการทางวิชาการ ตลอดวันฝนที่ตกหนักสลับเบาก็ไม่ทำให้ทีมงานต้องหยุดชะงักการทำงานเสมือนว่าต้องแข่งกับเวลาเพราะทุกวันคืนมีประชาชนและช้างป่ากำลังรอความหวังจากพวกเขาอยู่
เหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยทุกวันนะ
มาลำบากกันอยู่โอ้โหหน่วยพิทักษ์ป่า
ไม่ลำบากพวกผมสนุก
สนุกไหม
<laughs> สนุก แต่ละเดือนเนี่ยที่เรามาเนี่ยเรามาติดตามความเปลี่ยนแปลงข้อมูลที่เรา วางงานวางอะไรต่างๆดูว่าการกระจายช้างหรือว่าพฤติกรรมช้างเปลี่ยนไปยังไงเพื่อเราหาข้อมูลมาใช้ในการ วางแผนงานในเชิงรุกกิจกรรมที่เราทำเนี่ย เป็นงานที่เราออกแบบมาด้วยฐานข้อมูลที่เราวิเคราะห์ จากงานวิจัยทำมาตั้งแต่ปี56ก็คือเก็บข้อมูลมายาวมากเพราะฉะนั้นเรา ก็คือตรงเนี้ยเราเห็นแล้วว่า ช้างระหว่างเขาชะเมาอ่างฤาไนเนี่ย ยังไงเขาก็ต้องเดินผ่านเดินเชื่อมต่อไปเชื่อมต่อมา เราจะไปบล็อกเขายากเพราะว่า factor สำคัญคืออ่างเก็บน้ำที่ชาวบ้านขุดไว้ในพื้นที่รอยต่อของสองพื้นที่เนี่ยของพื้นที่อนุรักษ์ที่มันต่อกันเนี่ย หรือไม่ก็พืชผล ทางการเกษตรต้นขนุนไร่สับปะรดอะไรที่อยู่มันเป็น factor ในการเดินของช้าง เราก็เลยมาออกแบบ ให้การเดินของช้างกระชับเข้ามาในแนว เราก็เลยมาทำกิจกรรมทำโป่งทำแหล่งน้ำให้อยู่ในแนวเนี่ย เพื่อให้เขา มาใช้แนวนี้เป็นเส้นทางหลักในการเดิน นี่พอเข้ามาอยู่ในเส้นทางหลักเนี่ยเส้นทางหลักนี้เราวิเคราะห์แล้วว่าควรจะอยู่ตรงไหนก็คือเป็น จุดที่ปลอดภัยกับชาวบ้านมากที่สุดด้วย
อันนี้ปลาทูนะคะ
เมื่อทีมงานอิ่มหนำและพักผ่อน หัวหน้าธรรมนูญมักนั่งทำงานข้อมูลที่หน้ากระท่อมพัก
ตัวงานสำคัญก็คือแก้ปัญหาฝั่งคนแก้ปัญหาฝั่งช้างแล้วก็แก้ปัญหาฝั่งรอยต่อระหว่างคนกับช้างถ้าเขากลับไปอยู่ป่าอ่างหรือในได้เนี่ยปัญหามันก็จะเบาลงซึ่งปัจจุบันเนี่ยการแก้ปัญหาสัตว์ป่าเนี่ยแก้ปัญหาช้างเนี่ยเราไม่เคยทำป่าลึกจริงๆเลย เราทำชายขอบปัญหาคือช้างยิ่งออกมาข้างนอกนั่นคือการแก้ปัญหาผิดทางผมก็ใช้ข้อมูลที่เดินสำรวจมาปีล่าสุดเนี่ยผมตีกริดเดินกับทีมน้องๆเนี่ย ตีกริด1 กิโลแล้วเดินแล้วก็เราก็วิเคราะห์ข้อมูลว่าบริเวณไหนที่เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการแก้ปัญหาของเขาชะเมาอันนี้ของเขาชะเมาผมก็เลือกมา5จุด แต่ละจุดเนี่ยเราก็ ใช้เฮลิคอปเตอร์ ยกเกลือขึ้นไป drop เกลือแล้วก็มีเจ้าที่คอยเอาเกลือเนี่ยกระจายออกไปทำโป่งเล็กๆย่อยๆเนี่ยเราก็ทำดำเนินการเรียบร้อยครั้งแรกในประเทศไทยด้วย ปัญหาช้างจะลดลงอีกกี่วันกี่เดือนกี่ปีเหรอตอนนี้แนวโน้มมันดีขึ้น แต่ว่าโดยที่ปัญหามันฝังมา 10-20 ปี เส้นด้ายที่มันพันขยุกกันอยู่เนี่ยเราทำให้มันพันกันเนี่ยแป๊บเดียวแต่เวลาแก้เนี่ยนาน กุยบุรีเนี่ยกว่าจะเห็นผลเกือบ20 ปี ที่นี่ก็แต่ผมมั่นใจว่า10 ปีเนี่ยเห็นผลแน่
ในความมืดข้างๆกระท่อมอาจจะมีช้างป่าที่เขามาช่วยเหลือแวะเวียนมาตรวจสอบขนาดของหัวใจได้ตลอดเวลา
อย่างที่ผมบอกว่า บางทีเนี่ยถ้าเราพูดเรื่องการฟื้นฟูป่าเนี่ยเรามองว่านานไปหรือเปล่าป่าต้นไม้จะโต แต่เราพูดเมื่อ10 ปีที่แล้วถ้าเรา พูดแล้วทำตอนนั้นเนี่ยปัจจุบันมันอาจจะสมบูรณ์แล้วก็ได้ เมื่อก่อนเขาว่าผมเพ้อฝันนะ เวลาผมพูดเรื่องกิจกรรมต่างๆเขาว่าผมอะไร เป็นไปได้เหรอเพ้อไปหรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ย ผมไม่ได้สนใจพวกนั้นผมทำเนี่ย
แต่ภารกิจและความมุ่งมั่นของเขาน่าจะมีพลังพอที่จะเป็นแสงสว่างในความมืดมิดนั้น